นี่คือคุกอัลคาทราส และวันนี้ประเด็นของเราก็คือการเอาตัวรอดและความอดทน ชีวิตที่นั่นโหดร้าย แต่ทุกแห่งก็โหดร้ายเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ชายฝั่งเคนยาไปจนถึงทะเลทรายแห่งจอร์แดน อีกาเป็นสุดยอดนักเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมที่สุดชนิดหนึ่งของโลก หากจิกถูกที่คุณจะได้เห็นคิวแรกที่ได้อาหารค่ำและทำงานในป่าดิบชื้นอันเปราะบางเพื่อรับรองว่ามันจะคงทนไปตลอดกาล ก่อนอื่นมาพบกับนกที่พบได้เกือบทุกแห่งในซีกโลกเหนือ ตั้งแต่นอร์เวย์ไปจนถึงแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ด้วยน้ำหนักมากกว่ากาปกติถึงสามเท่า นกกาเรเว่นเป็นนกที่น่าทึ่งมาก สติปัญญาฉลาดแกมโกงทำให้พวกมันเป็นอันดับต้นๆ เมื่อพูดถึงวิวัฒนาการของนก ภาพที่พบได้ดาษดื่นในสมัยกลางของยุโรป คือจิกกินขยะที่ถูกโยนออกไปตามถนน ความสามารถในการขโมยนี้ทำให้มันเป็นนักเอาตัวรอดที่ประสบความสำเร็จ และหลายร้อยปีต่อมากาเรเว่นยังคงเฝ้ามองและหาประโยชน์จากเรา ฤดูหนาวอันเลวร้ายในออสเตรียจะทดสอบแม้กระทั่งสัตว์ที่ฉลาดแกมโกงที่สุด รวมถึงหมูป่าที่สวนป่าเฮอร์วอสวอนคัมเบอร์แลนด์ให้ได้รับการช่วยเหลือจากหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่มีอาหารเต็มกระป๋อง การจิกกินเศษเหลือจากสุนัขป่าหมีและคนคือเคล็ดลับความเฟื่องฟูของกาเรเว่น และหมูป่าก็เป็นทรัพยากรที่หาประโยชน์ได้เช่นกัน เมื่ออาหารออกมาแล้วกาเรเว่นจะมาชุมนุมกันอย่างรวดเร็ว หมูป่าไม่ชอบถูกรบกวน และพวกมันยืนอยู่บนอาหารขณะที่กิน ซึ่งทำให้ยากที่เจ้ากาเรเว่นจะมองเข้าไปเห็น แต่มันสามารถหาทางแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างชาญฉลาด มันกระโดดขึ้นบนหลังหมู และก็จิกอย่างเจ็บๆ ซึ่งเดี๋ยวมันก็เดินหนี โดยเหลือทิ้งอาหารไว้ให้กินตามใจ ที่ราบสูงแห่งสกอตแลนด์เป็นภูมิประเทศอันโหดร้ายอีกแห่งหนึ่ง และที่นี่กาเรเว่นก็ยังอาศัยอยู่ได้อย่างสบายเช่นกัน นี่คือแผ่นดินอันเว้าแหว่งของชาวนาและนายพราน และหลายคนที่นี่เล่าถึงพฤติกรรมความประหลาดของกาเรเว่นซึ่งไม่มีนกชนิดอื่นทำ นายพรานเห็นกวางอยู่ในระยะใกล้ๆและเตรียมพร้อมที่จะยิง เขาเป็นเจ้าของที่ดินและที่นี่ไม่มีนักล่าตามธรรมชาติเพื่อควบคุมประชากรกวางจึงต้องมีการสังหารกวางจำนวนหนึ่งทุกปี แต่ขณะที่เสียงปืนดังก้องไปทั่วหุบเขากาเรเว่นออกบินแต่แทนที่จะบินหนีไปจากเสียงเช่นนกอื่นๆมันกลับพุ่งตรงเข้ามา ที่เป็นเช่นนี้เพราะกาเรเว่นรู้ว่าเสียงปืนนำมาซึ่งการสังหารและนั่นก็หมายถึงอาหาร ไม่มีหิมะบนชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์ตามแนวเส้นศูนย์สูตรของเคนยาที่ซึ่งอีควินอกซ์เป็นช่วงเวลาแห่งความอดทนและความอยู่รอด อย่างไรก็ตามสำหรับสัตว์บางชนิดดอกไม้ทะเลเหล่านี้ก็คือบ้าน ปลาการ์ตูนมีภูมิต้านทานหนวดที่มีพิษของดอกไม้ทะเลและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในดงดอกไม้ทะเลนั้นด้วยการขโมยเศษอาหารขณะที่ดอกไม้ทะเลกินและก็ได้รับการคุ้มครองจากนักล่าเช่นปลาเก๋าที่อยู่ใกล้ๆ แต่ยังมีประชากรอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่มีผู้คุ้มครองที่เก่งกาจเช่นนี้ และขณะที่หมึกยักษ์เข้ามาใกล้กุ้งนางไม่อาจอาศัยเกราะช่วยคุ้มกันได้มันจึงหนีไป แม้กระทั่งซอกหลืบในก้อนหินก็ยังไม่อาจรับรองความปลอดภัยของเจ้ามอลลัสยืดหยุ่นผู้ชาญฉลาดนี้ ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้ว แต่นี่ไม่ใช่วันปกติ น้ำลงในฤดูใบไม้ผลิผสมผสานกับความกดอากาศสูงส่งผลให้ชายหาดซึ่งเคยมีน้ำปกคลุมกลับถูกเผยออกมาเป็นบริเวณกว้าง เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้แห้งตายดอกไม้ทะเลจึงหดหนวด ตอนนี้สถานที่ปลอดภัยกลายเป็นเรือนจำกักปลาสลิดหินไว้ภายใน และมันคงต้องตายนอกจากพวกมันจะสามารถหนีเข้าไปในแอ่งหินที่ล้อมรอบได้ ปลาการ์ตูนเองก็ไม่มีทางเลือก พวกมันติดค้างเพราะน้ำลง แต่หมึกยักษ์ที่สามารถว่ายหนีไปได้อย่างง่ายดาย กลับเลือกที่จะเสี่ยงโดยการอยู่ที่นี่ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมมันต้องอยู่ เจ้าปูปีศาจนั่นเอง ครัสเตเชียนชายหาดซึ่งมีก้านดวงตายื่นยาว มันออกมาตอนน้ำลงเพื่อหากินตามแนวชายหาด พวกมันมีเกราะบางกว่ากุ้งนางและเคลื่อนที่อย่างอุ้ยอ้าย แอ่งหินเริ่มร้อนเกินไปและขาดออกซิเจน เพื่อกลับลงทะเลหมึกยักษ์จะต้องเสี่ยงกับอากาศ มันหายใจที่นี่ไม่ได้และต้องเคลื่อนที่โดยเร็ว ในที่สุดน้ำก็กลับขึ้นมา หมึกยักษ์มองหาซอกหลืบซ่อนตัว ในระหว่างวันการอยู่กลางน้ำที่เปิดโล่งอาจเป็นอันตราย แต่ดอกไม้ทะเลที่ทนต่อน้ำลงมาช้านานสามารถเบ่งบานได้อีกครั้งหนึ่ง และขณะที่เราพูดถึงความอดทน มีสถานที่แห่งหนึ่งนอกซานฟรานซิสโก ซึ่งคุณต้องการความอดทนอย่างสูง แต่เดิมที่นี่เป็นป้อมทหาร จากนั้นก็กลายเป็นเรือนจำทางทหาร และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กลายเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลาง ซึ่งน่าจะโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน คนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเคยถูกจองจำที่อัลคาทราส ในบรรดาคนเหล่านั้นมีอาชญากรซึ่งเป็นที่ต้องการตัวที่สุดในยุคอัลคาโปน จอร์จ แมชชีนกันเคลลี่ และคนที่โด่งดังที่สุดก็คือโรเบิร์ต สเปราต์ มนุษย์นกแห่งอัลคาทราส ฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงนกไว้สักตัวบนเกาะ เรือนจำนี้ถูกปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หน่วยอุทยานแห่งชาติยึดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และในวันนี้อัลคาทราสเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของซานฟรานซิสโก มีนักท่องเที่ยว ห้าพัน คนต่อวัน โดยเฉลี่ยกว่าล้านคนต่อปี บริเวณเรือนจำคือแหล่งดึงดูดที่สำคัญ แต่มีบางส่วนของเกาะที่นักท่องเที่ยวไม่เห็น ตึกรอบนอกที่ถูกทำลายโดยหมอกทะเลพวกนี้ใช้งบประมาณสูงเกินไปในการซ่อมแซม และในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บางบริเวณถูกประกาศให้ห้ามผ่าน และที่นี่เองที่เรือนจำอันโหดเหี้ยมนี้ได้กลายเป็นวิมานของนกทะเล จากคู่นกกาน้ำแบรนด์คู่แรกจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ คู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และมากถึง สองร้อยยี่สิบ คู่ใน สาม ปีให้หลัง เบนมาจากหอสังเกตการนกพอยต์เรเยส และเขาทำงานกับหน่วยอุทยานแห่งชาติเพื่อควบคุมความสำเร็จในการขยายพันธุ์ของนกทั้งหมดที่ทำรังอยู่ในเขตแดนต้องห้ามของอัลคาทราสเช่นนกพีเจนกิลมอสนี้ บันทึกของเบนตรวจพบสิ่งที่น่าทึ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับนกกาน้ำแบลนด์ พวกมันแตกต่างจากนกกาน้ำอื่นๆตรงผิวหนังสีฟ้าที่ลำคอเหมือนถุงที่คอของนกกระทุงขนาดย่อม แต่หน้าผาที่พวกมันทำรังนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นธรรมชาติ มันเกิดจากการระเบิดของทหารตอนที่อัลคาทราสเคยถูกใช้เป็นป้อม แค่ที่เพื่อนร่วมงานของเบนเลือกจุดชมวิวที่สูงกว่าบนหลังคาที่มีลมพัดแรงเพื่อตรวจสอบจำนวนของนกนางนวลและนกอื่นๆที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เธออาจจะดูเหมือนมนุษย์ค้างคาวสาวแห่งอัลคาทราส แต่หลังจากหกชั่วโมงแรกที่อยู่บนนี้เธอลงมาด้วยผิวที่ถูกแดดแผดเผาและลมพัดเสียดสีจนแสบตัวจนเธอไม่ยอมเสี่ยงอีก แม้ได้โอกาสสักนิดเดียวนกนางนวลตะวันตกที่มีอยู่มากคงยึดครองทั้งเกาะ และบางครั้งรังของมันถูกย้ายจากบริเวณสาธารณะ และนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจดูเหมือนว่านกนางนวลจะจำใบหน้าของคนที่รบกวนรังของมันได้ เมื่อใดก็ตามที่พวกมันเห็นคนเหล่านี้พวกมันจะบินลงไปจิกเพื่อพิสูจน์ นักวิจัยบางคนจึงทดลองสวมหน้ากากของริชาร์ดนิกสันเวลาเคลื่อนย้ายรัง และแน่นอนหลังจากนั้นเป็นต้นมาใครก็ตามที่สวมหน้ากากนิกสันจะถูกจู่โจม ลองเดินทางลงไปทางใต้ของชายแดน เดินทางต่อไปเรื่อยๆและสุดท้ายคุณจะพบคอสตาริกา ที่ชายฝั่งแปซิฟิกของคอสตาริกาท่ามกลางป่าดิบชื้นไกด์ท้องถิ่นมอริลิโอนำนักท่องเที่ยวเอลิซาผ่านแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งมีต้นไม้กว่า เก้าร้อย ชนิดในคอสตาริกา ด้วยความช่วยเหลือจากไกด์ประสบการณ์ในป่าของเอลิซากำลังจะได้รับการเพิ่มพูน
It's red. Hard to believe, huh? Not right now.
มอเรลิโอรู้ความลับทั้งหมดของป่า
Put it against light.
พืชบางชนิดมีคุณสมบัติที่แปลกมาก
What I do is I start squeezing it, getting the juice out of this.
มันเป็นสีเขียวทุกแห่ง แต่ถ้าอยากจะได้สีแดงล่ะจะทำอย่างไร
See? See? Squeezing it. Just like black
ก็ต้องนำใบของต้นสักไปบดดู
So the tree is called teak wood. It's indigenous of Thailand. The scientific name of the tree is Tectona grandis.
ไกด์มองเห็นการเคลื่อนไหวบนต้นไม้ซึ่งมีนกกว่า แปดร้อยห้าสิบ ชนิดที่นี่ แต่คราวนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวของลิงฮาวเลอร์ ฝูงลิงกำลังเดินทางผ่านยอดไม้ เสียงร้องอันโดดเด่นของมันอวนไปทั่วอากาศในป่า
Now you have sound, right?
แต่การท่องเที่ยวนั้นไม่ได้อ่อนโยนต่อการเดินทางของเอลิซาเสมอไป อาจมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นทุกเมื่อ ที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่พร้อมโรงแรมยักษ์มาทำลายสภาพแวดล้อมท้องถิ่น การพักผ่อนในวันหยุดอาจสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คุณคิด ป่าดิบชื้นที่เปราะบางแห่งคอสตาริกาเป็นที่หนึ่งซึ่งไม่สามารถดูดซับความเสียหายเช่นนี้ได้ ลิงกระรอกแห่งอเมริกากลางหรือที่เรียกกันว่าติติพบได้แต่ริมฝั่งแปซิฟิกในคอสตาริกาและปานามาเท่านั้น จำนวนของมันลดลงอย่างมากพร้อมกับการพัฒนาบริเวณที่เพิ่มขึ้น นี่คือฝูงที่อยู่บนหลังคาของโรงแรมท้องถิ่น แต่ควรจะมีโรงแรมกลางป่าดิบชื้นหรือไม่ ซึ่งจริงๆแล้วย่อมทำได้ถ้าหากว่าสร้างแบบโรงแรมนี้ ในการก่อสร้างโรงแรมซิโคโมโนไม่มีการตัดต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียว การลดความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมให้น้อยที่สุดคือปัจจัยหลักในการออกแบบ ขณะที่ไม่ได้ลดความสะดวกสบายที่มอบให้กับแขกซึ่งมันสามารถทำได้ การรีไซเคิลคือแนวคิดหลัก น้ำเสียจากโรงแรมที่ผ่านความร้อนจากแสงอาทิตย์ถูกกรองผ่านระบบที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม และเมื่อสะอาดแล้วน้ำจะถูกนำกลับไปใช้อีกครั้งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางป่า ซิโคโมโนไม่ใช่ก้าวแรกแห่งการทำลายล้าง ท่ามกลางซากปรักหักพังของป่า แต่อันที่จริงมันคือสินทรัพย์ เพราะว่าโรงแรมนี้ช่วยได้ในด้านอื่นๆด้วย
Contábamos con algunos conocimientos y algunos...
นี่คือการประชุมของไกด์ ท้องถิ่น
Entonces ellos nos, nos pidieron que... Ok, bueno, vamos a ahondar en cada uno de estos este, después, este, ya sea Maurilio o yo, porque yo no, no estoy así como muy...
มีบางเวลา ซึ่งเกิดการแข่งขันอย่างหนักในหมู่ของพวก เขา
La, el, el segundo turno es una apuesta
ถ้าหากมี ใครพบเห็นตัวกินมดซิลกี้
también.
พวกเขาจะเก็บเงียบไว้กับตัวและลูกค้าจำนวนหนึ่ง แต่ในตอนนี้โรงแรมท้องถิ่นสนับสนุนให้พวกเขามาประชุมกันเพื่อแบ่งปันความรู้ ทำให้ ทั้งนักท่องเที่ยวและตัวพวกเขาเองได้ประโยชน์มากขึ้น
Y a este lado pueden ver que tiene lo que es este inglés. Es una crítica que nos dieron, ¿verdad?
คอสตาริกาเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติมากกว่าที่อื่นๆ แต่การท่องเที่ยวและรัฐบาลทำงานร่วมกันในป่าเหล่านี้ รวมทั้งรักษาความหลากหลายที่มีอยู่ ดังนั้นป่าจึงรอด ถ้าหากว่าไม่มีใคร สัตว์ป่าในคอสตาริกาคงไม่ต้องวิตก แต่ความอยู่รอดในทะเลทรายจอร์แดนอันร้อนระอุแห่งนี้กลับลำบากยิ่งกว่า ไกลออกไปแม่สุนัขจิ้งจอกสีแดงกำลังออกล่าเหยื่อที่โปรดปราน ญาติของเจอร์บิลคือหนูทรายตัวอ้วน ที่เรียกว่าตัวอ้วน เพราะมันมียีนเหมือนกับยีนที่สร้างความอ้วนในคนนั่นเอง สุนัขจิ้งจอกต้องหิวโหย เพราะอาหารของมันมุดลงดินไปแล้ว มันจะกินด้วง ตั๊กแตน แม้กระทั่งแมงป่องเป็นอาหาร แต่คงมีสารอาหารไม่มากพอที่มันต้องการ สุนัขจิ้งจอกแดงจะคลอดลูกครอกละสิบตัว และในช่วงนี้ของปีมันไม่เพียงหากินเพื่อตัวเอง แต่ยังมีครอบครัวใหญ่รออยู่ด้วย ลูกน้อยนั้นยังไม่หย่านม และมันก็ไม่ใช่ผู้ปกป้องที่หิวโหยแต่เพียงผู้เดียวในดินแดนอันแห้งแล้งนี้ มีไอเบ็กซ์อยู่ที่ลาดเขาใกล้ๆ และพวกมันเองก็มีลูกอ่อนเช่นเดียวกัน ลูกไอเบ็กซ์ยังกินนมและถูกเก็บไว้บนเนินให้พ้นจากอันตราย ไกลลงไปที่หุบเขา ครอบครัวสุนัขจิ้งจอกกำลังออกหาอาหารมื้อต่อไป และสำหรับสุนัขจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งมันอยู่ไม่ไกลนัก นกพิราบคอล่าบินลงมาเกาะอยู่ใกล้ๆ เจ้าตัวเล็กตัวหนึ่งตัดสินใจเสี่ยงโชคออกหาอาหารเอง มันเองขาดประสบการณ์เกินกว่าจะตระหนัก แต่เจ้าอาหารรสโอชะค่อยๆดึงมันไกลออกไปจากความปลอดภัยของถ้ำทีละน้อย ทางตะวันออกของจอร์แดนเป็นที่ราบทะเลทราย แต่ที่นี่ทางตะวันตกมีที่ราบสูง มันทั้งแห้งและเป็นแหล่งทำรัง นกอินทรีทองเพศเมียทะยานขึ้นฟ้า มันเองก็กังวลกับความอยู่รอดของลูก และมันเองก็ต้องรีบหาอาหารเช่นเดียวกัน แม่สุนัขจิ้งจอกสีแดงยังไม่พบอะไรให้กิน แต่อย่างไรก็ตาม มันจะมุ่งหน้ากลับโพรงเป็นครั้งคราว เพื่อตรวจสอบว่าครอบครัวยังปลอดภัยดีอยู่ มันรู้ว่าควรจะมีลูกอยู่ในนั้นกี่ตัว และก็พบอย่างรวดเร็วว่าลูกหายไปตัวหนึ่ง ขณะที่นกอินทรีทองโฉบเข้ามาใกล้ขึ้น นกพิราบเริ่มแสดงท่าทางกังวล ยกเว้นแต่ลูกสุนัขที่พลัดหลง ถ้ามีลูกนกอินทรีทองสองตัวในรัง ตัวที่แข็งแรงกว่ามักจะสังหารพี่น้อง นอกเสียจากว่าจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ซึ่งนั่นหมายถึงเจ้าสองตัวนี้คงมีอาหารกินอย่างดี แม่ของมันคงเป็นนักล่าที่ดี และมันนำสุนัขจิ้งจอกรุ่นใหญ่กลับมาด้วย มันหนักเกินกว่าจะบินกลับรังได้ในคราวเดียว มันจึงต้องพักผ่อน